ว่าไงลูก
มีอะไรช่วยไหมครับ
เนี่ย
เรียกผมมาทำไมครับ
เนี่ยเขาไปจัดสถานที่วันไหว้ที่ครูเนี่ยให้คุณครูเจนจิราเขาหน่อย อยู่ที่หอประชุม เข้าใจเปล่าไปช่วยเขาเลย เราแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยนะเนี่ย ไป ไปเลยไปช่วยเขาคุณครูเขา
แต่งงานเลย งานวันครูอะไรวะ ทำไมวันนี้เขาไม่ไหวเราอะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรวะแล้วแม่งคนมีตั้งเยอะแยะทำไมเรียกเราสองคนวะ
เอออันนี้ก็น่าคิดนะ
มึงอย่าว่าไทยดิไม่ชอบอ่ะ
เอ้าทำไม
ไปว่ายกของ
เออ
เรียกว่าของกูอยู่เหี้ย
นิดเดียวปะวะ
ทำไมกูคือบ่ยกเองวะ เบาอยู่บ่
อืม
มึงหนักเว้ย
เบา
เออกูก็เบากูมึงนะไอ้เหี้ย จริงๆมันก็มีหลายตัวกูยกมาแค่สองตัวกูขี้คานวะขี้คานให้กู
เออ ผ่าน แล้วก็ต้องยก
คือกันละ อยากเลยว่ะ โอ้ย เมื่อยชิบหาย
เออ
ยกของมันก็ยกนิดเดียวกูก็เมื่อยเถอะวะ เมื่อยบ่
เมื่อยหน่อยหนึ่ง
เออมึงก็เมื่อยอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมันก็ต้องเมื่อยบ่วะ แต่ยกนิดเดียวอะ แต่กูอยากรู้ว่าไหวกูเห็นยัง
สิริมงคล
มึงคนเหี้ยอะไรกู มึงได้เงินกูจักบาทวะ
บ่ได้
น่ะไหวยังแล้วแม่งบอกกูเป็นแม่คนที่สอง สองหยัง เงินกูยังไม่ได้อยู่แม่กูให้เงินกูกูคือไม่ได้เงินจากครูอ๋อ
น่าคิดอยู่
เขาว่าโรงเรียนบ้านหลังที่สองกูไม่เคยนอนโรงเรียนจักมื้ออ๋อ เคยนอนบ่
บ่เคย
น่ะ
แต่กะ เข้าค่ายลูกเสือกันนอนรอบหนึ่ง
เอ้าอันนั้นมันกิจกรรมโรงเรียน
บักยาลิด
หยัง
ท่านบ่มีครูนี่กอไก่ขอไข่มึงสิเขียนได้บ่กูถามแหน่เถอะ
กูให้พ่อแม่สอนก็ได้ดอก
พ่อแม่มึงติโอ้ยท่านบ่มีครูน่ะกอไก่ขอไข่ก็เขียนบ่ออก
เอ้ากูบอกมึงสิวะ แต่ว่า ห้องเขานี่มีไผถือพานไปวะ
บ่มีเนาะ
คิดไปคิดมาแล้วเขากูบ่มีครูนี่กูจะบวกเลขบ่เป็นวะ กูลองไหว้ครูกันนะบ่เคยไหว้จักเที่ยวะ
ไหวอยู่ก็ได้
ลองร้องเพลงเป็นบ่
เป็น
ลองให้ฟังจักท่อนนะเผื่อกูจะสำนึกผิดว่ะ
ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อนั้นเจ้านั้นย่างเข้ามาฮู
เสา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 
้
กูจะไหว้ครูเด้อกูคิดได้แล้ววะ
อืม
เป็นกำลังใจให้กูด้วย
อืม
เพื่อนกูตลอดด้วย
yeah
แต่มึง ปีหน้ามึงไหวดิ
สวยเพื่อน
เป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียนนะครับ ขอบใจมากนะ เป็นเด็กดีนะลูก